สวัสดีค่ะเจอกันอีกแล้วกับเพจ Eat Play Rove นะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้มั่งนะ วันนี้เดี๋ยวเราจะพามาฉีดวัคซีนนะ วัคซีน Covid-19 เราลงทะเบียนของโครงการไทยร่วมใจนะ ผ่านแอปเป่าตัง ลงทะเบียนไว้ที่ ICON SIAM วันที่ 8 มิถุนายน เดี๋ยวเราจะพาไปดูบรรยากาศการ ฉีดวัคซีนนะว่าเป็นยังไง เดี๋ยวมาดูกันนะว่าเราจะได้ฉีดวัคซีนหรือเปล่า นี่มีได้บัตรคิวมาด้วยนะ ก็คือเราควรทำแบบประเมินออนไลน์มาเลยนะ
ถ้าท่านต้องการความ ส่วนตัวนะครับ ก็จะมีห้องน้ำอยู่ด้านซ้ายของตึกท่านนะครับ
เพื่อความสะดวกรวดเร็ว เมื่อเราได้คิวจากข้างล่างแล้วเขาก็จะเรียกให้เราขึ้นไปที่ชั้นบนเนอะชั้น 8 ก็คือขึ้นไปลงทะเบียนใช้บัตรประชาชนเนอะแล้วเราก็จะได้บัตรคิวมา แล้วก็ไปนั่งรอเรียกคิว เพื่อ วัดความดันเนอะ แล้วเขาก็จะถามรายละเอียดต่างๆ ซึ่งตัวเราอ่ะ มีโรคประจำตัวเป็น SLE และเราอ่ะก็ได้ติ๊กว่าเราอ่ะกินยากดภูมิเนอะ เจ้าหน้าที่เขาก็จะเรียกพยาบาลมาสอบถามก่อน แล้วก็จะติดให้สติกเกอร์สีแดงสำหรับคนที่ ต้องสังเกตอาการเป็นพิเศษ ตรงนี้จะเป็นจุดที่ 3 นะ จุดฉีดวัคซีน ซึ่งเราไม่ได้ถ่ายตอนฉีดมาให้ดูนะ เรากลัวเข็ม ส่วนตรงนี้จะเป็นจุดรับใบนัดเนอะ ซึ่งในใบนัดอะเขาไม่ได้บอกว่าฉีดวัคซีนเข็มที่ 2 เมื่อไหร่ แต่เขาจะส่งมาให้ใน message ในเบอร์โทรศัพท์ เขาก็จะมีโซนของสติกเกอร์สีแดงเนอะ ถ้าเกิดใครมีสติกเกอร์สีแดงอันนี้ ก็คือเขาจะมีแบ่งโซนให้นั่งเป็น2แถวนี้ เพื่อสังเกตอาการเนอะ สำหรับใครที่มีสติกเกอร์ก็คือให้อยู่สังเกตอาการ1ชั่วโมง แต่ถ้าเกิดใครที่ไม่มีสติกเกอร์ก็คือให้อยู่สังเกตอาการ30นาที ถ้าไม่เป็นอะไรก็สามารถกลับบ้านได้เลย ซึ่งเรามีสติกเกอร์ก็ต้องรอไป1ชั่วโมง ตอนนี้ยังไม่ได้มีอาการอะไรนะ ฉีดเรียบร้อยแล้ว
เป็นไงบ้างอาการ
AstraZeneca
อาการเป็นไง
โชว์กัน เปิดไม่ได้ เห็นปะ แน่แน่แน่ แล้วก็ใช้เวลาไม่นานนะในการฉีดอะไม่ได้รอคิวนาน
ระบบดีไหม
ระบบค่อนข้างดีเลยที่นี่
ไหลลื่นนะ
ใช่ คือตอนแรก คิดว่าอาจจะแบบไม่ได้ฉีด เพราะว่ามันเป็น Astrazeneca ใช่ไหม
กลัว
ก็คือเพราะว่าที่เราคุยกับหมอประจำตัวเรามาหมอเราบอกว่า ฉีดได้นะควรฉีดเป็นซีโนแวคอะไรอย่างเงี้ย ก็คือคุยกันแต่เรื่องซีโนแวคด้วยว่ามันเป็นวัคซีนเชื้อตายมีความเสี่ยงน้อยสุดอะไรอย่างเงี้ย แต่คือที่เนี่ยเขามีวันเนี้ยวันที่8มิถุนาใช่ป่ะเขามีแต่ Astrazeneca ซึ่งเราก็เลย ขอคุยกับหมอที่อยู่ที่นี่ก่อนว่าเขาว่ายังไง ก็คือเขาก็แนะนำว่ามันฉีดได้ เพราะว่าตัว Astrazeneca เนี่ยมันเป็นเชื้อเป็นก็จริง แต่ว่ามันเป็นเชื้อเป็นจากลิงชิมแปนซีนะ ซึ่งมันไม่สามารถขยายตัวได้ในคนอะไรอย่างเงี้ย เขาก็คิดว่ามันปลอดภัยฉีดได้ ซึ่งเราก็ฉีดไปแล้ว แล้วก็ ยังไม่ได้มีเอฟเฟกต์อะไรตอนนี้นะ ไว้ถ้ามีอะไรก็จะมาอัปเดตให้นะ อย่าลืมกดไลค์
อืม
กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้มั่งนะ
อย่าลืมมาฉีดวัคซีนกันนะครับ ทุกคน